ถ่ายคลิป
อยากอยู่
ถ่ายคลิปยังมือมือลุงตู่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าแล้วก็
หาเลย
เป็นบ้าถ่ายคลิปติดตู้ลุงตู่
FC
เห็นการใช้ค่ะ
คู่แข่งกันเสียออกเลย
อ่าคุณนายแม่ครัวลำเพลินครับ เป็นสภาพครัวลำเพลินครับพี่น้องครับ
ลุงตู่เป็นบ้าถ่ายคลิปทั้งวันเลย
เออ
แข่งกันเสียออก
เสียบโอ้คือเสียบแต่อาหารไหม
โอ้
อืม
เออ
ค่าแรงแปดพันเลยคุณนายแม่จ้างแต่ป้าครับพี่น้องครับ
เมื่อวาน เมื่อวานเมื่อวานนี่ที่ผู้ใหญ่บ้านมากินข้าวกับแม่นะคนดูก็หมื่นกว่าแล้วดิ
อ้อมทีบอ้อมแดดทั้งท้ายคลิปสารพัดอย่างครับพี่น้องครับ
คนดูได้หมื่นกว่า
เอาพอได้ค้างวดรถครับพี่น้องครับเมื่อนี้ครับ
อีหยังพอได้การบนรถคือว่าหัง
เมื่อนี้ คุณนายแม่จมเลยครับแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โดน
อะไรลุงตู่เพิ่งทำงานไม่ถึงกันนั้นจะมาเบิกตังค์แล้วบอกเออเบิกตังค์แปด
ทำงาน
ทำงานห้าวันเราเบิกตังค์หรอก
พัน
เบิกก่อนลงหน้าสิ
เบิกล่วงหน้ากันเลยแปดพันเลยพี่น้องครับค่าแรงลุงตู่เมื่อแล้วฮะ
เจ้าก็บ่เป็นเจ้าต้องบอกว่า
บริษัทเขาจะจ่ายเหรอ
ว่ามันกินใหม่ไหมกินอย่างบ่
กินน้ำผู้ใดใส่น้ำผู้มี
ผักผักกระแงะ
เออ
ถ้าบริษัทเขาจะจ่ายไม่จ่ายนะ
นี่ตายแล้ววันนี้พี่น้องครับ
ไม่ใจครับ อืม
บริษัทไม่จ่ายแต่คุณนายแม่จ่ายครับพี่น้องเอ้า
กินน้ำนะครับ นี่โอ้ย
แสดงว่าเดือนนี้ทำงานพี่เบิดเดือนแล้วครับว่าเบิกไปแล้วครับพี่น้องครับอ้าสวัสดีครับคุณนายแม่ครับ
นี่ยังก็พี่ป้าของนั้นไอ้ไทย ครับ
สวัสดีผู้ใหญ่บ้านสายจวดแล้วก็สวัสดีคุณนาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากินข้าวมากินข้าว
พรสวัสดีพี่พิทูสวัสดีน้องแลกต้านะครับ
มาหมู่บ้านพอดี
สวัสดีครับครับ
ก็มาหมู่บ้านก็เลยอะ
เออ เมื่อนี้คือบ่พบทีมมื่อนี้น้องนีโน่นีน่าไปไหนนี่
ไล่สดครับไล่สด
ดูนู่นเลยอยู่กับ
โอ
ดูไลฟ์สด
เพื่อน
้ยมื่อนี้มีอะไรมาสู่คุณนายแม่กินวันนี้
ๆแม่แม่ลอยออกมาแม่ว่าจะมาหากินข้าวพอดีว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวทีนี้
อืม ฮ่าคุณนายแม่ก็กินข้าวเก่งหมดตีบหนึ่งแล้วป่านนี้
พอดีพอดีผู้ใหญ่บ้านบอกว่าย่าทำกับข้าวเยอะอยู่ก็เลยมากิน
กินเขาวเบิดเป็นติบ
บ่โอ้แสดงว่ากินข้าวแซ่บได้มื้อนี้ครับพี่น้องครับเมื่อตีบหนึ่งเลย
เปิดสิ
ที่แรกว่าสิว่าไปกันไปกินก๋วยเตี๋ยว
มา
บัดนี้ก็เลยว่าแม่มีหยังกินก็เลยว่าอูหน่อไม้ใส่อันหยังก่อน
อืม
ใส่ไก่
อูน้ำมันใส่หมอ
เออเอา
โอ
คลิป้นี้ให้ได้จักสามหมื่นเด้ออันบ่แม่นจังดอกแม่สุภาพไปโทรมาให้อยากได้คอนเทนต์แต่เมื่อคืนเห็นลูกชายลาไอ้สะลอง
โอ้ยจะมันเบิดแย่ยัง
มากินข้าวนำคนเบิ่งเกือบสองหมื่นหมื่นบ่ได้ครับเมื่อคืนนี่ครับนี่
สองหมื่น
มื้อนี้มาสี่มื้อนี้ให้มาได้จักสามหมื่นสี่หมื่นวิวเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเบิ่งครับพี่น้องครับนี่
สามหมื่น
เออเพราะว่าเห็นคุณนายแม่ไปถ่ายแต่ละคลิปก็แปดร้อยเก้าร้อย
มื้อนี้กะ มื้อนี้กะท่ายยังมือเป็นบ้าท่ายยังมือลุงตู่นั่นแหละ
อืม
เออ
หนึ่ง
เป็นบ้า
เอ่อยามมื้อเช้าก็ถ่าย
ลูกตู่
อืม
ถ่ายแล้วเราก็ไป อะไรตอนเช้าเราก็ไปซื้ออะไรนะซื้อ
เทียน
ซื้อเทียนไปถวายปู่
อืม
สวนกันอยู่เนาะ
อืม ไปถวายปู่แล้วบัดนี้ก็กลับมากลับมาแล้วก็ไปเสริมสวยนั่นเด้กับมาส่งผมเนี่ยนี่
อืม อืม บ่โอ
อืม
เออ
้
ไปเสริมสวยมาแล้ว
เอ้า
ไปเสริมสวยมาแล้วบัดนี้ก็
เออ
คุณแม่ก็กลับมาก็มาเฮ็ดปลาแดกคันนี้
เออ
ปลาแดกปลาซิวแก้วนี่
อืม
สูตรได้สูตรนงบอก
บ่บ่ลงสูตรแซ่บนี่ล่ะสูตรสักสิบห้ามื้อจังมาเบิ่งก็สิหอมห้วยห้วยใส่อัน
ตั้งแต่เช้า อืม
ตะไคร้ก็สิเอาตักออกมาก็สิจ้ำ
เอา แนะนำแนะนำมันสินค้านะครับคุณนายแม่มันกินข้าวกับหยังครับมื้อนี้ครับ
ฮะ
อืมโอ้
กินข้าวกับหยังแนะนำดูมื้อนี้
กินข้าวกับ
บินเปลี่ยน
อ่าหมกหน่อไม้ใส่หม้อ
โอ้
เออ
หมกหน่อไม้ใส่หม้อ
ไหน
ในหมอในหมอ
ปู๊ยครับ
อืม
เคยได้ยินบ่พี่น้องหมกหน่อไม้ใส่หม้อ
เออ
เคยเห็นแต่หมกหน่อไม้ใส่ใบตองครับ
โอ้แสบคอมือขึ้นนี่
โอ้แม่นบ่
แสบคอมือขึ้น
จักแซ่บบ่แซ่บสังเกตได้แต่ติ๊บข้าวพี่น้องครับหมดแล้ว
มาสิสดก๋วยเตี๋ยวอ่อนถ้วยน้อยๆจักถ้วยหนึ่งพอได้แบบอยู่พอได้แบบพอกินพอนอนหลับแม่เอาไปว่า
ยันบ่แล้วครับ
อืม
กินหลายได้บัดนี้
<laughs> ซิมฝีมือแซ่บแม่นบ่ครับนี่
กลับ
อืม
โอ้
มาแล้วบัดนี้ก็มาเฮ็ดปลาแดก
อืม
พี่น้อง
เห็นอยู่อั่นสวนทางกันกับผู้ใหญ่บ้านเปิดไฟแมแม่สุภาพเฮ้อรถเขาเป็นหยังเป็นหยังว่าซั่นโอ้นึกว่าผู้ใด
ปลาแดกแล้วบัดนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวเด้บัดนี้เฮ็ดกับข้าว
ครับ
เฮ็ดกับข้าวแล้วก็มากินจังซี่
อืมกินข้าวแลงสิไปไสต่ออีกก็ได้แม่
ฮะ
กินไปไสต่ออีกบัดนี้ครับ
โอ้ย
มื้อนี้มันดึกแล้วก็บ่ไปเด้
ยังมีหมองไปอยู่นี่
<laughs> วันนี้มันดึกแล้วบ่ไปแล้ว
เห็นแตลูกไปซะแม่ก็นอนอยู่บ้านซะ
อันนี้มา อันนี้มาไปก็สิไปคันเดึกบ้านปานนี้ก็สิไปหาแลนใหม่เลยล่ะ
ตายแล้ว คุณแม่ว่าอั่นลุงตู่พรุ่งนี้ตื่นตีสี่ครึ่งตื่นนะว่าซั่นตายแล้วพี่น้องครับ
โอ้ยเห็นว่ากันเลย
เคยตื่น2โมงเช้าตีสี่ได้บัดนี้
ย่ำย่ำเดือกันนี้มันเป็นแลนใหม่เท่านั้นแหล้ว
มื้ออื่นให้นึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวไปวัดครับมื้ออื่นครับ
ไหน ครับว่าแม่ข่อย
ไปวัดพี่น้องมื้ออื่นมื้อเข้าพรรษา
เสียบ ลงมา
เฮาก็สิบอกลุงตู่ตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้านี่ เจ้าตื่นแต่ตีห้าแล้วเจ้าก็ไปมาตั้งหม้อข้าวไว้
ใส่น้ำมัน
อืม
ข้างหม้อข้าวไว้แล้วเจ้าก็เอาอันมัมไปอบ
อืม
อบแล้วบัดนี้เจ้าก็ตำแจ่วอันแมงดา
เอ้ย เบ้
เห็ดอะไรยัง
ย
ตำแจ่วแมงดาเอ้าก็แต่งเป็นตัวนั่นเด้ล่ะ
เออ
ก็ใส่บาตรมันนี่ก็เอาเขาใส่ค่ะให้ลุงตู่ข้างหม้อข้าวไว้ก็ไปใส่บาตร
หน้าที่มัน
เต็มที่โอ้8,000พุ่นนะครับ8,000นี่ไม่ใส่เต็มที่หัวรูปเลยครับ
หน้าที่ อืม
แต่ว่ากินหลายก็8,000อยู่นะครับพี่น้องครับแน่แซ่บๆเดี๋ยวกินนำเพิ่นเบิดแหล้วครับ
อืม
คุณจะแตกเนี่ย
เออ
คุณจะแตก
เอามามา
อืม เอาๆแซ่บๆแซ่บๆครับเอ้ย
โอ้ได้กันเลย
เจริญอาหารคุณนายแม่อ้วนคักๆจากน้ำหนักเท่าใดก็น้ำหนัก น้ำหนักแต่ก่อนเท่าใดก็น้ำหนัก
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
50บ่แม่นจะ55อยู่เด้อบาดนี้เบิ่ง
โอ้มาดูบ่ได้ดอกแบบนี้
เขาเสียบด้วยมือละ
อืม อืม
แม่ข่อยสิอ้วนเกิน
พู้นเบิ่งสังเกตได้จากเล็กต้าครับ กินอย่างเดียวครับนี่
อันนี้ของอันนี้ของคุณจะแตกขึ้นกันเนี่ยแตกแตก
จักแซ่บบ่แซ่บครับนี่
เขาเสียบนะ
นะ
คุณแปลกๆว่าไงเสียดายอาหาร
โอ้ยพี่ตูน จะแล้วจะบ่น้อกินข้าวเจ้ากับอันอันนี้ไอ้ไอ้กินข้าวเหนียว
อันนี้เสียดายอาหาร
ที่ไหนอ่ะ
นี่
เขาเขาเจ้าเขาเจ้าซื้อเขาเจ้ามา
เขาเรือก็เขาเรือมือสั่นไหม
โอ้ซื้อข้าวเจ้าพร้อมเออ
เห็นก็เขาเรือมือสั่นเนาะ
ซื้อเขาเจ้ามาดู
กิน อาหารเนี่ยก็เขาเอิ่นว่าอาหารเหนือดีก็เนี่ยก็
อืม
ตองแตกอาหารเหลือ
อ้วน เออ
พรุ่งนี้วันที่19บ่
อุ้ยพรุ่งนี้
ยี่สิบ
20 โอ
ยี่สิบไปเลย
นี่
้ย
แล้วจะลงเหรอลงเลย
มื้อนี้แหละสิบเก้าย่างมือ
เอาคุณนายแม่พรุ่งนี้อย่าลืมไปเด้อ
ไปใส่
เนี่ยนึกว่าวันนี้วันที่สองที่สามเอา
เอาไปเป็นพิธีเปิดงานเนาะจะได้โชคได้ลาภนี่
ผู้ใหญ่บ้าน
เออแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านไปเอา
ดึงดูด อ่า FC แฟนคลับนะครับนี่
เราจะไลฟ์พรุ่งนี้วันที่
โอ้
พรุ่งนี้นะ
ยี่สิบ
ไปให้กำลังใจ
ให้กำลังใจเนาะ
อ๋อ
ไปว่าไม่ยังน้อง
ได้ได้
เออไปให้กำลังใจไม่เป็นไรหรอกให้กำลังใจลูกชายหน่อย
เขาไป
น้ำมันอยู่ไหนมาครับ
โอ้
มืออะไรสด
เห็นอันยอดวิวเพชรลำเพลินขึ้นหลายเด้เมื่อนั้นไปงานขึ้นบ้านใหม่เนาะโอ้คือแม่นแสนเนาะป่านนี้เนาะ
โอ้
น้ำเนี้ยตู้เย็น
เออ
วันนี้ไปไปหาปู่ปู่ให้ไลฟ์สดเลยไหม
มันเย็นบ่บุ
บ่
ปู่สนใจให้ไลฟ์สดเลยไหม
ในตู้เย็น
อืม
ในครัว
ปู่สนชัยพูดตั้งเยอะแยะหลายอย่างเลย
เออเราให้ไลฟ์สดเลยมื้อนี้ไหมปู่สนใจไหม
อืม บ่ เอ อ จวดครับ
อืมไลฟ์สดมาเลยมัน
ปู่บอกปู่บอกที่ไปที่มาของ
<laughs> สังเกตได้พี่น้องครับแซ่บบ่แซ่บนะครับพี่น้องครับถ้วยบ่ใหญ่ครับนี่
ที่ไปที่มาของหลาย ๆอย่างปู่ก็เล่าให้ฟังเล่าให้แฟนคลับฟังว่า
บ่ปานใด
แบบนี้แบบนี้
นะ เป็นจั่งใดคือว่าบ่ปานใด
เบิ่งหลักฐานเนาะ
เอ้ยตายตายตายไปเลย
ขนาดว่าปันใดอะ
อืม
เสื้อปานใดนี่ดีซ้ำใด
อืม อืม
อันไหนบ่วันไหน
แซ่บๆครับพี่น้องครับ เอ
โอ้ย
อ
เขาบ่เป็นกล้องเลยเอาไปมา
ลงแต่คลิปแต่ละเทือไปเห็นแต่คุณนายแม่กินข้าวแต่ผู้เดียวผู้เดียว วันนี้ก็กินข้าวคนเดียวอีกแล้วเออไม่เออมานี่โอ้ดีใจหลายครับมานี่
อืม วันนี้แหละขวด
คันมากินนี่ซุมื้อซุมื้อคุณแม่จะมาอ้วนแน่นอนครับมานี่ครับ
เปิดพ่อก็ได้
เปิดไลฟ์ขวดเพื่อน
ขวดแทบไปวันนี้แล้ว
โอ้เสียบหลายลุงจุ
ครับผม
อืมแต่ก็อิ่มแล้วเด้
เบิ่งเอารถหลักฐาน
อืม
ลุงตู่น่ะบ่ได้กินน้ำเพราะว่าอิ่มนี่แหละนะครับ
โอ
ส้องมื้อแหละมื้อนี้
โอ้ย
คุณนายแม่ซื้อลิ้นหมูให้
แม่นแล้วเพิ่นก็ได้หมูเนาะ
ลิ้นหมูให้แล้วครับ
ซื้อปิ้งหมูเหรอแม่อยู่ตลาดนัดแหม
เออ ร้อยหนึ่งบ่ได้ครับ อันลิ้นหมูอันนั้น
โอ้
หมูร้อยหนึ่งเตียงหนึ่ง
ลุกเออจะกินอะไรลุง
ป
กับข้าวเหนียวเด้เพิ่
ตู่
าด
นซื้อมากับข้าวเหนียว
อืม
เอามันนี่มีตลาดนัดบ่
พิเศษ ปูนครับอยู่บ้านบ้านหนองเขื่อนนะครับอืม
บ้านน้องเพื่อน
อืมอร่อยหนึ่งเว้ย
เออ
ร้อยหนึงอ่ะ
กับข้าวเหนียวพร้อมเด้ข้าวเหนียวพร้อมครับอืม
ย่างอันนั้นย่างหมู
ย่างลิ้นหมูย่างลิ้นหมู
อืม
อืม
ร้อยหนึ่งผู้เดียว
ย่างลิ้นหมู
ครับ
เขาบ่เอิ้นกินเด้อ
ว่า
เอิ้นยังล่ะ
เขาเขาเอามาจากไหนก็ได้แม่
คุณจะแตก
คิดเอา
เออ
คุณจะแตก
ว่ายขันเจ้าของเนี่ยไม่ได้กินหรอกเพราะมีเงินซื้อครับ อยากได้ก็ไม่ได้กิน
โอ้ยเนาะเห็นว่า
ไปคุณนายแม่คุณนายแม่จะกินได้เรื่องตัวห่วยย่างลิ้นหมูคุณนายแม่เอาจัดไปห่วยพอได้แซ่บอยู่นะครับอืม
ว้าวเป็นเนาะเจ้าเนาะ
อย่าเว้าให้ป้าหน่อยฟังเด้อป้าหน่อยสิให้อีสาน
ปาก ปากเกี้ยงว่าเป็นมีเม้นบ่มวน
แม่ว่า
เออ
เห็นได้
ฟังออกบ่พี่น้องแปลว่าจังไดครับ
อืม
อืมอิ่มเหรอพี่ทูนอิ่มหรือยัง
อิ่มแล้ว
โอ
เขาเอิ่นว่าเขาเอิ่นว่าแถลงแปลงเป็น
้ อืม
ผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่น
น่า
แถลงแปลงเป็น
พยาหลายได้อคุณนายแม่
กินเยอะกินวันละจาน
อืมแต่ดูบ่ดูก็ตักเอาตักตรงนี้ก็
แต่ว่ามื้ออื่นเช้าก็หุงข้าวโอ้นึ่งข้าว
หนึ่งข้าว
ขึ้นบ่สิหลายวันนี้เนี่ย
ไปใส่บาตร
เอาเขา
แต่ว่าเฮามันมีขนมนี่เนาะ
ขนมเนี่ย
ไปซื้อเอาอยู่ร้าน
ครับ
ร้านเนี้ยนั่งหลองเขาน่ะ
ด้วนโกสุมวัด
สังฆทานไม่เห็นบ่
วัดใต้โกสุมนะเขาเอาเก้าอี้ร้อยตัวไปเรียงโต๊ะ
ค่าน้ำแล้วก็ หนังสือ
เพื่อน
ตั้งโต๊ะ
เทียน
ครบแล้ว
อืมเตรียมพร้อมมาแล้วเขาน่ะ
ครบหมดละเห็นเขาเลย
อุ้ยเทียนเหลือไอ้นั่นเหลือธูปแม่ซื้อธูปถังใหญ่ไปให้ปู่
มื้อเช้าก็สิเจอกันอยู่วัดวัดใต้เนาะวัดใต้บ้านแพงเนาะ
นั่นเด้แม่ซื้อมานั่น
เพราะว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านสายจวดนี่นะครับ
แม่ซื้อธูปถังใหญ่หาร้อยกว่า
สองคู่
พี่ตูนสายจวดครับ
บาทอะถวายปู่มัน
แม่สุภาพนะครับ
ถังใหญ่เลย
นั่นล่ะ
ไปร่วมทำบุญที่นู่นเลยพี่น้องเจอกันที่นู่นนะครับ
ทำบุญนำกัน
บางที่เพิ่นอาจจะไล่สดให้พี่น้องเบิ้งของผู้ใหญ่บ้าน
เอาไปให้ปูกะ เอาเทียนคูใหญ่
สายจวดติดตามได้เลยพี่น้องเด้อครับมื้อนี้ก็
สองพันกว่าพุ่นเด้ คูน่ะ เพราะว่าแม่เคยซื้อทุกปีก็เลยต้องซื้ออันใหญ่เขา
ขอบคุณขอบคุณ อ่า คุณแม่สุภาพนะครับ
เฮาเฮาซื้อใหญ่เฮาก็ได้ใหญ่จังซี้นะ
แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านสายจวด แล้วก็อ่าผู้บริหารเนาะผู้บริหารสายจวดแล้วก็แม่พรพิรดีแล้วก็พี่ทูสายจวดแล้วก็น้องเล็กต้าครับวันนี้มากินข้าวให้ท้ายคลิปได้ไหมนะครับเอามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด
มันก็เลยอิ่มล่ะ
Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับให้ห้องแม่สุภาพครัวลำเพลินนะพี่น้องเด้อครับนี่นะครับนี่
นี่เหรอเด้นี่นี่เขา
คันบ่มา
นี่บ่
หรือดองอะไร
ยามนี้บ่มีโอกาสได้พ้อเพิ่นดอก
เออ
ต้องยามปิดฤดูกาลเนี่ย
ครับผม
อืม
หลังจากปิดฤดูเปิดฤดูกาลแล้ว
จังน้อยก็เปิดโลงก็ไปอีกแหละ
เอาฝากเจ้าหน่อยนะคุณนายแม่สปีดคลิปไปได้คุณนายแม่เอ้ย
เราก็ไป
อืม
มา
เอาไปจังไหนนอกมาเนี่ย
เอา
เอาพี่น้องที่มีฝากไว้ซ้ำนี้ได้บัดนี้มัน
เบิ่ง
ครับ
เบิกแล้วเอาแล้วเนาะ
ครับผม ครับผม
เอาซ้ำนี่ล่ะมื้ออื่นจังว่ากันใหม่
เอาเอาอีกจะคลิปอยู่บ่นี่
คลิปหน้าจังเบิ่งกันติ
เอาอีกจะคลิปบ่นี่
จังสิไปถ่ายหยังกันเนาะกันเนี่ย
เอาตะเบียเอาโพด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 
เอาโพดโพดโพดดู
โพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดปากบึ้มพันนะเอามา
โน จวดจาดฟาดบึ้มพานา
เออ
โหลดเถอะเอามาโหลดเถอะ
เอา
เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์นำเนี่ยได้อจ้า
ครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ
เด้ อจ้ะ